ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของโอกาสและความท้าทายในการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติบวกกับค่าแรงที่ถูกค่ะและภูมิศาสตร์ของประเทศที่สามารถเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ตอนนี้สปป.ลาวยังเป็นที่ต้องการในการเข้าไปลงทุนแต่ขณะเดียวกันทางสปป.ลาวเองค่ะก็มีข้อจำกัดด้านธุรกรรมทางการเงินซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนจะต้องศึกษารายละเอียดให้ดีเช่นเดียวกันนะคะติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ค่ะจากรายงานของคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
ปัจจุบันเศรษฐกิจของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวขับเคลื่อนโดยอาศัยรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติและการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศประกอบกับอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่สูงถึง7% ถึง 8% ต่อปีทำให้ความต้องการสินค้าและบริการจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงเป็นลู่ทางให้นักลงทุนไทยสามารถเข้าไปเปิดตลาดการค้าการลงทุนในสปป.ลาว
สำหรับโอกาสการค้าการลงทุนในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวนะคะมีอยู่ด้วยกันหลายปัจจัยค่ะเนื่องจากลาวยังคงเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติรวมถึงมีอัตราค่าจ้างค่าแรงงานที่ค่อนข้างต่ำนะคะและมีสิทธิภาษีทาง GSP ในสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ว่านักลงทุนไทยเองที่จะเข้าไปลงทุนในสปป.ลาวยังคงต้องศึกษาในเรื่องของกฎหมายการลงทุนค่ะเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลารวมถึงการเงินทุนสำรองไว้สำรองเวลาใช้จ่ายในการลงทุนนะคะเนื่องจากลาวเนี่ยมีธนาคารพาณิชย์ที่ค่อนข้างน้อยและมีอัตราดอกเบี้ยสูงค่ะ
ทั้งนี้ในเวทีเสวนาโอกาสและความท้าทายในการค้าและการลงทุนกับสปป.ลาวจากกูรูซึ่งจัดโดยกระทรวงการต่างประเทศและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยผู้เข้าร่วมเสวนาต่างเชื่อว่าสปป.ลาวยังเป็นโอกาสทองของนักลงทุนไทยที่จะเข้าไปขยายฐานการลงทุน
ลาวเนี่ยลาวจะมีทวิภาคีกับทุกประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามกัมพูชาและแม้กระทั่งพม่าเนี่ย มันเป็นข้อตกลงทวิภาคีเหมือนกับที่ไทยตกลงกับลาวไว้การขนส่งเนี่ย ก็จะไปเอาเงื่อนไขของ GMS หรือเงื่อนไขของอาเซียนมาใช้แต่จะใช้เงื่อนไขของทวิภาคี สินค้าของเราหลายตัวที่เราเข้าไปนั้นเนี่ยเราก็ไปนุ่ง ผ้าซิ่นในลาวแล้วก็ส่งไปประเทศเพื่อนบ้านใน หลายประเทศด้วยกันนะครับ
Connectivity ที่สั้นที่สุดเสมอใน mainland Southeast Asia นะครับในการที่จะเชื่อมโยงอาเซียนได้อย่างน้อย 5 ประเทศเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เวียดนามพม่าไทยกัมพูชารวมทั้งจีนตอนใต้เนี่ยเส้นที่สั้นที่สุดเสมอในการเชื่อมอยู่ในประเทศลาว ทั้งสิ้นครับ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าสปป.ลาวจะเอื้อต่อการลงทุน แต่ยังมีข้อจำกัดด้านการทำธุรกรรมทางการเงินที่ต้องศึกษาให้รอบด้าน
คือตอนนี้เราก็เหนื่อย เราทำตั้งแต่7 โมง
ของระบบชำระเงินนะคะ หลายท่านก็คงจะงงว่าถ้าเขาไปค้าขายกับทางนั้นเนี่ยระบบชำระเงินเขาเป็นยังไง จริงๆเนี่ยสามารถชำระได้ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ แล้วก็การโอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารเนี่ยโอนได้ทั้งในแบงก์เดียวกันกับไปต่างแบงก์ แต่ว่าถ้าในแบงก์เดียวกันก็ได้ same day ถ้าไปต่างแบงก์เนี่ยก็ต้องไปโอนก่อนเที่ยง ถ้าโอนหลังเที่ยงเนี่ยเงินจะไปเข้าบัญชี
ทั้งนี้พบว่าการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศในสปป.ลาวณสิ้นปี 2557 ประเทศที่มีการลงทุนสูงสุดได้แก่จีน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 33.1 ตามด้วยไทยร้อยละ 27.4 และเวียดนามร้อยละ 20.8 ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ พลังงานไฟฟ้า และเกษตรกรรม ขณะที่การค้าการลงทุนระหว่างไทยกับสปป.ลาวในปี 2557 มีมูลค่ากว่า 175,000 ล้านบาท โดยนายนิยม ไวรัชพานิช รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยหวังว่าการจัดเสวนาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการไทยที่สนใจเข้าไปลงทุนเปิดการค้าและการลงทุนในสปป.ลาว กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน
มันก็เรียกอย่างเชีย